สวัสดีครับ เว้าถ่าภาษาชาวบ้านรอบที่2เมื่อสักครู่เนี่ย ปรากฏว่าสัญญาณบ่ดี สัญญาณบ่ดีหรือมัน มีอีหยังบ่นี่ เอาจานห้อง เอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้ สัญญาณบ่ดีแต่ว่าเน็ตเต็มอยู่ๆมันก็ตัดฟุบไปเลยไหมก็บ่รู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นนะครับ เดี๋ยวกินจักบาทกัน ช่วงไปล่องเข้าไปเบิ่งเน็ตเมื่อกี้นี่นะปรากฏว่าอยู่ๆเน็ตมันตัดไปครับ สุดยอดสุดยอด เอาไหมเอาไหม เน็ตมันตัดไปเมื่อกี้เว้าข้าง ถึงด่านลอย อวสานด่านลอย คือคนเห็นมาโดนแล้วแต่ว่าถามว่าคนที่เห็นมาครับว่าอวสานด่านลอยมันเป็นอย่างคือยังมีอยู่ ขอบคุณครับ เพราะว่าคำว่าอวสานด่านลอยน่ะมันบ่มีการดำเนินการอย่างจริงจัง คนบ่มีการดำเนินการอย่างจริงจังคือ เมื่อไปเจอด่านแล้วก็ปล่อยให้มันเลื่อยไป ปล่อยเลื่อยไปไอ้คนที่ตั้งมันก็เลยตั้งเพราะว่ามัน คือมันได้เงินน่ะคนตั้งอ่ะมันได้เงิน หารู้ว่าบางคนอาจสิบ่รู้ว่า เน็ตหมดติป่าบ่หมดดอกเดือนละ 5,000 ที่หมดได้ยังไงมาหาเว้าหยอกกันแห้งเลย <laughs> เดี๋ยวกินอีกบาทก่อน จะบ่ได้กิน กินไปน้ำคุยไปน้ำละมื้อนี่ มื้อนี้กินกุ้งกินกุ้ง กุ้งลวก มักกุ้งก็ดีกินได้กุ้งละ แต่ว่าน้องกุ้งบ่เอาเด้อ
มุ่นเบา
บ่ เอาน้ำ นี่ล่ะ คือการตั้งด่านลอยหนึ่งผมเข้าใจว่าหนังสือ ที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นหนังสือเวียนนะครับไปถึง ผู้บัญชาการตำรวจภูธร ภาคต่างๆภาค1ถึงภาค9อะครับบชน.นำบชน.ภาค1ถึงภาค9สชต.นำ ทั้งหมดที่เอาไปให้น่ะ ผมไม่แน่ใจว่าทั้งผู้กำกับก็ดีทราบเรื่องหรือบ่ทราบเรื่องแต่ว่าผมเข้าใจว่าน่าสิทราบแต่ว่า มันเป็นไปได้เพราะว่ามันมี2อยู่คำสั่งเบื้องหน้าแต่ว่าคำสั่งเบื้องหลังให้มันตั้งแมงคือเก่าแต่บัดนี้ เมื่อเฮามีเอกสารตัวนี้แล้วนะครับเฮาควรสิเอาเอกสารตัวนี้ล่ะ นะดำเนินการไปแจ้งความกล่าวโทษเลยไปกล่าวโทษร้องทุกข์กล่าวโทษเลยครับ เพราะว่าเฮ็ดผิดตามระเบียบข้อบังคับ ของมติกตช.เห็นบ่ล่ะ ถ้าเฮามีคำสั่งตัวนี้แล้วแต่ว่าที่ผ่านมาเฮาบ่เคยมีคำสั่งตัวนี้เป็นเอกสารไง มีแต่คำเว้าแต่ว่าตอนนี้เขามีคำสั่งเป็นเอกสารมีมติ เขามีเอกสารในมือแล้วครับ เฮ็ดหยังก็ได้ ถ้าผมไม่เจอผมก็เฮ็ดอยู่แล้ว นะผู้ใดบูสิไปถือ ผมกินสมหัวหยองอ่ะย่องบ้างเอาเพราะว่าหยังครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่ผมบ่มีเอกสารในเมื่อเฮาบ่มีเอกสารเฮาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดลำบากแม่นบ่ นะรักหมดใจสิเลี้ยงบ่ต้องเลี้ยงดอกนี่กินจานเดียวก็อิ่มแล้ว ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเอาไว้คนนาเอาไว้กันนา ไม่ยังล่ะ โอ้นมย่าง มีแต่แนวแซ่บๆพอเลย
2 กรอบ2 กรอบ
นะต่อ ที่ผ่านมาเนี่ย เขาบ่มีหลักฐานไปยืนยัน จริงอยู่ครับ มติกตช.เมื่อเดือนมีนาคม 2560มันบ่มีมติหลังจากนั้นบ่มีมติลบล้างมติเก่าว่าให้ยกเลิกมติตรงนี้บ่มียังขาถือบังคับใส่อยู่โดยเฉพาะภาค 4 ภาค 4เพิ่นบอกว่าจังไดครับ ลาขอน้ำปลาหน่อยนะ น้ำปลากับบักนาวน้ำเนี่ยน้ำปลา
น้ำปลามะนาว
พลตำรวจตรีธนา อย่างธนาศักดิ์ เพิ่นเขียนไว้ในข้อ 4.2.8 ชัดเจนว่าการตั้งด่านลอย จะต้องขออนุญาตจากผู้บังคับการตำรวจภูธรเป็นกรณีพิเศษ เพราะฉะนั้น ตัวคำสั่งหรือว่าตัวเอกสารตรงนี้นะ เราสามารถดำเนินการในภาค 4แต่ว่าภาคอื่นๆให้ยึดถือของ อวสานด่านลอยนะของยึดที่ผมเอาลงไว้ให้นะครับ ใช่ปะ
มันบ่เผ็ดพอดี
เอาละเบาๆ กินก้อยบ่กินก้อยมันนี่อะไรทุย ดาบทุยสี พ้นทอง กาฬสินธุ์เรื่องเล่าไปฮอดไซระบุดาบทุยก็ได้ สู้ไปแล้วดาบทุยก็ได้สู้ไป เอาต่อมา เพราะเขามีเอกสารต่างๆเราเนี่ยครับมันสามารถให้เฮ็ดให้เขาดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งได้ ปรุงน้ำจิ้มก่อน กินลงไปป่ะนี่ เดี๋ยวฟ้าวได้กินยังบาทก่อนเพราะท่านได้กินอยู่เนาะ
เข้าอ่างมัน
<coughs> กินกุ้งอ่างคนพี่ เดี๋ยว ต่อครับ พ่อเข้าไปเจอด่านลักษณะซุ่ม หรือลักษณะด่านลอยให้สันนิษฐานในก่อนอันนั้นนะ เดี๋ยวนี้ถ้าผู้กำกับ อนุญาต ผู้กำกับก็สิช่วยไปนำ ลองไปเบิ่งคำสั่งลองไปเบิ่งคำสั่งดีๆเดี๋ยวผมจะเอาลงให้ผมสิสแกนเอาลงให้อยู่ในไฟล์ PDF ให้ นะเดี๋ยวผมจะเอาเป็นไฟล์ใน PDF ให้แต่ว่าที่ผมสแกนลงอ่ะเดี๋ยวมันก็ชัดอยู่ดอก ค่อยนี่เอา เมื่อนี้ทั้งรองโฆษก สำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ว่าผมก็ไม่ได้ตอบโต้ดอก เขามาในโฟนอิน แต่ว่าสิ่งที่เพิ่นเว้านะครับ สิ่งที่เพิ่นเว้าน่ะมัน ก็เท่ากับว่า ของสภ.หนองขามเหตุเกิดที่สภ.หนองขามนั่นตายสภ.หนองขามตายอย่างเดียวเลย นะเพราะว่าเพิ่นเว้าตามระเบียบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยแต่ว่าวันนี้สิ่งที่ ปรากฏตาม นี่คนลองเพลงให้ฟัง ให้ทอดช็อตไหนบ้าง เบิ่งนักร้องขึ้นมา
ซื้อจนรอ
เว้าเป็นยังค่อยมากินร้านอาหารร้านนี้ซื้อยังก็น้ำฝน
น้ำฝนแอนฟิล์มครับ
ร้านน้ำฝนแอนฟิล์มร้านนี้เป็นเจ้าของอีสาน เป็นคนอีสานคนจังหวัดยังไง
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดแต่ว่าแกขายของอยู่ข้างถนนแบบนี้ ปรากฏว่า แกขี่รถเบนซ์น่ะ มีบ้านราคาหลายล้านบาทน่ะ
บ่รวยไปได้ครับแนวอยากได้ได้หมดแล้ว
แนวอยากได้ได้เมื่อสู่แนวแล้วบ่รวย อยู่ตรงข้ามกับเองก็
พรรคภูมิใจไทยเก่าครับ
พรรคอยู่ตรงข้ามกับพรรคภูมิใจไทยเก่าแต่ว่าคืออาหารกับแบบบ้านๆนี่แหละขายแบบบ้านๆเนี่ยแต่ว่าขายของดีขายของสดจริงๆกุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ หนีบหางมันออก มีรถเบนซ์มีบ้านราคาหลังละหลายล้านโอ้มันบ่ธรรมดาเลย ขายของซ้ำนี่นะ อยู่แถวเกษตร น่าใช่อ่ะ มาคนลอยอะไรเงี้ยตัว ข้างบ่ เอาสิ เมื่อนี้กะ ผมว่ามันกับเบ้ามันเสียงมันดังมันก็ เข้ากรุงเทพมันก็บ่ได้เอาเป็นการเบ้าเมื่อหัวมวนกันเนาะขออนุญาตนะ เพราะว่า มืออื่นมันละค่อยสิเบ้าในหลักการมือนี้กัน เบ้าเรื่องที่ไปซบพบมา เครื่องบินกับบ่มีฮอด2 ทุ่มอยู่แยกเกษตรบาท หาเด็กน้ำเอ้ยบ่มีเด็กมันใส่เนาะ
ข้างหลังอยู่แล้ว
ข้างหลัง บ่ละ เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดี ให้สังคม มีอีกเรื่องนึงสิว่าให้ฟังครับ ที่ไปบริจาค ร่างกายให้ คณะแพทยศาสตร์มหาลัยขอนแก่น นะครับ ก็ เดี๋ยวว่างๆกันสิไป ฮะ เอาไฟมันแย่งแต่ที่โอ้ยเนาะเจ้ามันจะไม่ท่วงไฟเนาะ เจ้า ฮะ ใส่ข่าวเลยหรอป้ากินได้ดอกไรมันจะเป็นจีกระตือก นี่แหละผมนี่เป็นยาคาพยาธิอย่างดีเลยนะ พยาธิตายหลายตัวเลยนะผมขาเนี่ยเห็นบ่ ตัวอยู่ขอนแก่นตัวเงี้ยผมมาขาแล้วผมนี่เป็นยาคาพยาธินะ
ยาขาแมงสาบเลย
บ่ละ <laughs> จะไปมอบร่างกาย ถ้าผมเป็นนี่ยังไปเนาะ ช่อง8ออกอากาศวันที่ วันจันทร์ เวลาเที่ยงครึ่ง เที่ยง 40นะครับวันจันทร์ นะแล้วก็วันที่6ผมก็จะมีอัดรายการอีกรายการหนึ่ง อวสานด่านร้อยครับวันที่6อวสานด่านร้อยมีเฮียมาพิษบูแล้วก็นาทีมีชัยวัดป้อมแก้วน้ำ อัดรายการวันที่6อะครับช่วง10 โมงอยู่ที่ ช่อง8นะครับ นะแล้วก็ผู้ใดที่ไปบริจาคไปให้บุญน้ำกันนะไปบริจาคร่างกาย เมื่อเขาตายไปแล้วใครเอาไปเผาที่มันซื้อดอกเกิดผมเป็นยังแม่เห็นบ่ดวงตาผมอาจจะใส่ได้แขนขายังอาจจะใส่ได้อวัยวะยังอาจจะใส่ได้ก็ให้คันมันตายด้วยเหตุปัจจุบันท่านด่วนเนาะ มดติดดอกเท้าอะไรกุ้งติดปากเอ้ยเบ้าปานเห็นเลย เห็นคักไปนั่นทีเดียว เบิ้งคักเลย กะ ก็สิไปเฮ็ดเรื่องสิไปเขียนเรื่องอะครับ ผู้ใดสะดวกผู้ใดสิไปก็ไปน้ำได้ขอนแก่นเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบอีกทีนึง เพื่อว่าเป็นการทรมานคนที่เบิ่งอยู่ผมก็สิกิน ว่าสิจอดลงไปอ๋อ เอาซ้ำนี่เนาะนะครับเดี๋ยวก็คันมีหยังผมไปเข้าไปที่พักกลางค่ำกลางคืนดึกๆเดี๋ยวสิไป แบ่งปันไหมขอบคุณครับขอบคุณครับขออนุญาตกินข้าวกันสวัสดีครับ มื้อต้องตื่นได้ตี 4ไหมขึ้นเครื่องมีประชุมเช้าบ่ายเลย